มีการไปถามกันล่ะค่ะ มุมมองของสวแต่ละท่านคิดเห็นประการใด ก็มีการที่จะไปถามท่านสมชายเสียงหลาย ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาล่ะค่ะ พูดถึงเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านก็ระบุว่าไม่จำเป็นต้องเลือกคนจากพรรคอันดับหนึ่งที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ สุดท้ายในวันที่เลือกจริงๆเนี่ยสวก็จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเป็นของตัวเองล่ะค่ะเรื่องนี้ท่านสมชายเสียงหลายสมาชิกวุฒิสภาได้พูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าตอนนี้ยังมีข้อขัดแย้งยังคงเห็นไม่ลงรอยกันเนี่ยล่ะค่ะโดยหลักแล้วส่วนตัวคิดว่าการดำเนินการเรื่องการเมืองเนี่ยควรจะถือธงตามรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในวันที่ดำรงตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นนิติบัญญัติบริหารหรือตุลาการล่ะค่ะหลังผ่านการเลือกตั้งตัวเลขของสวเป็นส่วนหนึ่งแต่ต้องไม่ลืมเรื่องหลักเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฝ่ายที่ศึกษาการเมืองที่ไม่ได้มองว่าสวหรือสภาผู้แทนราษฎรทุกคนปรารถนาอยากเห็นการเมืองเดินหน้าไปด้วยความคืบหน้าและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนล่ะค่ะนอกจากนี้ก็พูดถึงว่าจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นกระบวนการรับรองของคณะกรรมการการเลือกตั้งถูกต้องแล้วก็มีการที่จะพูดถึงเรื่องของกระบวนการที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายผู้แทนราษฎรรวมเสียงกันได้มากแต่จะต้องแสดงท่าทีล่ะค่ะว่าในวันนี้มีแนวทางเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลยังไงบ้างสวจะดูท่าทีเรื่องดังกล่าวด้วยว่าการเดินหน้าเป็นไปโดยชอบหรือมิชอบด้วยกฎหมายถ้าเป็นไปโดยชอบตามกฎหมายก็จะพิจารณาในเนื้อหาของบทบัญญัติที่มีอยู่ว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยควรเดินหน้าอย่างไรล่ะค่ะส่วนของสวโดยข้างมากเนี่ยศึกษาขั้นตอนเอาไว้แล้วส่วนที่เห็นแตกต่างหรือมีความเห็นของแต่ละคนอาจจะมองต่างกันออกไปก็พูดหรือว่าตอบแทนใครไม่ได้ล่ะค่ะนอกจากนี้ก็มีการพูดถึงมุมมองของตัวท่านเองสำหรับท่านสมชายเสียงหลายนะคะก็บอกว่าพยายามดูว่าแทนที่จะสร้างบรรยากาศที่อาจจะทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันเห็นแตกต่างกันอันนี้ท่านมองว่าไม่ควรเดินหน้าลักษณะนั้นล่ะค่ะถ้าทุกคนยึดถือผลประโยชน์ชาติเป็นที่ตั้งก็โชนจะทำให้ผลประโยชน์ของประชาชนโดยรวมได้รับการรับรองนอกจากนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าจำนวนของคะแนนเสียงเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวที่เป็นรัฐบาลเดี่ยวได้คะแนนการเลือกตั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนล่ะค่ะถ้าเป็นเช่นนี้ก็ต้องเคารพประเด็นที่แต่ละพรรคการเมืองนำเสนอต่อสาธารณะมีเรื่องไหนที่เห็นเป็นข้างมากส่วนการจัดตั้งรัฐบาลที่นำตำแหน่งประธานสภามาเกี่ยวข้องท่านสมชายบอกว่ายังไม่ได้พิจารณานะคะจนกว่าจะเห็นข้อเสนอที่เป็นธรรมถ้ามีเรื่องของรูปธรรมชัดเจนขึ้นต้องตัดสินใจ ก็รอดูว่าวันตัดสินใจเนี่ยจะมีใครที่เรียกว่าตัดสินใจอย่างไรบ้างแต่เชื่อว่าไม่มีใครไม่กล้าตัดสินใจล่ะค่ะส่วนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยสวไม่ได้พูดคุยกันเพราะว่าเป็นเอกสิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องดูวันจริงว่าใครเป็นแคนดิเดตให้เลือกเป็นนายกล่ะค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอซะเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนคนที่ประกาศตัวอย่างว่าจะเลือกคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลส่วนตัวมองว่าเป็นข้อเสนอของคุณทิมที่แสดงตัวเองว่าได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะต้องไปดูอย่างเช่นสถานการณ์ที่ทางกลุ่ม FC ของพรรคเพื่อไทยยื่นข้อเสนอให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังคงสนับสนุนให้พรรคที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ตัวเองถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของความระส่ำระสายที่ยังไม่ชัดเจนอยู่ละค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงจะออกมารูปแบบไหนก็ยังคงต้องรอดูกันอยู่นะคะ